สวัสดีครับ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ วันนี้ต้อนรับปลัดอนิรุทธภาวนา อดีตครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลนาเจริญ
ครับ
อำเภอเดช
ในห้วงนั้นเป็นผู้บริหารเต็มตัว แล้วก็ไปทำหน้าที่นาเจริญ
ก็ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ไปออกแบบวางระบบให้แต่ทำยังไม่เต็มร้อยครับทำได้แค่3บ่อเราขาดงบประมาณดำเนินการ
วันนี้พลิกผันชีวิตเดิมกลับมาเป็นปลัดอีกครั้งหนึ่ง มาบรรจุรับตำแหน่งใหม่ๆ รอบสองเป็นปลัดเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาโพ
นาโพครับ บุญทลิก
อำเภอบุญทลิกอุบลครับ มาวันนี้โทรหาผม2 เดือนแล้ว
ใช่ครับ
ปักหรือยังเฮ็ดไห้แน่ผมอยู่จังหวัดเลยครับ ตอนนั้นมันทำได้ไม่ยากหรอกปลัดมาหาผมไม่ถึงชั่วโมงมันเสร็จแล้ว ขอให้ทำความเข้าใจ คือให้เข้าใจว่านาโพตะวันตกของเขื่อนสิรินธรตะวันตกน้ำไหลลงเขื่อนสิรินธรตะวันตก
ติดเขื่อนเนี่ย ติดลำ
เอาขอบเขื่อนนี่เป็นแนวปกครองแนวทำการเกษตร แต่ไม่มีน้ำมันแห้งแล้ง ให้เข้าใจว่าบนพื้นที่ด้านตะวันตกของลำห้วยใหญ่ๆ จะแห้งแล้งทิศเหนือของลำห้วยใหญ่จะแห้งแล้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขื่อนสิรินธรเขื่อนที่มีพลังมาก น้ำจากเทือกเขาพนมดงรักมันก็จะเหวี่ยงลงฟืดหายกลิ้งไปประมาณนั้นครับ แห้งแล้งครับ เพราะฉะนั้นลำห้วยต่างๆที่เป็นหัวใจไหลขึ้นเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือไปตะวันออกเฉียงใต้เพราะทิศเหนือคือแม่น้ำมูลเขื่อนสิรินธรก็ไหลลงแม่น้ำมูลมันจะเฉียงไปแบบนี้ ลูกหลานของห้วยโพมีเยอะมาก นี่ผมลากไว้รอแล้วนี่ ลากไว้ก่อนอื่นนะครับ เคยไปให้บริการกับคุณจักรพงศ์ไปทำเรื่อง lumpy skin รักษาวัว lumpy skin ฝากความคิดถึงไปถึงนายกนิคมพระเมเดรองสุดานทองคำไปกินลาบปลาบ้านเพื่อนแซ่บแซ่บรองอุดมชัยผาครับฝากความคิดถึงด้วยความเคารพครับ
ครับผม
ก็ไปหลายครั้งไปกับคุณจักรพงศ์ครับพอมาถึงพื้นที่ของนาโพห้วยโพเป็นตำแหน่งของนาโพเป็นเส้นเลือดให้กับนาโพน้ำไหลขึ้นจากตะวันตกเฉียงเหนือไปตะวันออกเฉียงใต้น้ำไหลย้อนสอน
ที่โนนกะหลงพิบูลครับ
ครับลงเขื่อนแหละครับโนนกาหลงอยู่ด้านตะวันออกทีนี้ผมจะต้องทำให้ห้วยโพเป็นสีมรกตเชื่อไหมนี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่โอเคครับ ดังนั้นไอ้ห้วยต่างๆนี้นะนี่ห้วยแรกเลยนะผมไล่มาจากทิศเหนือก่อนนะไหลทิ้งนะขุดลอกวังน้ำโดนปิด ความจริงนะน่าจะมีวังน้ำสัก2ตัวหรือ3ตัวห้วยบนนี้ แต่ผมปักแค่ตัวเดียว ค่อยทำเพิ่มเติม มันไหลจากตกไปออกเต็มๆนะครับกล้องช่วยโฟกัสแล้วมันก็มีอีกห้วยถัดมาต่ำลงมาอีก แล้วผมก็มาล้วงวังน้ำของห้วยโพนี่คือกลุ่มหนึ่งใช้เงินก็ประมาณ1 ล้านบาทตีว่าออกแบบซะตัวละ 300,000 ประมาณนั้นเฟสถัดมาผมจะเอาด้านตะวันตกของห้วยโพก่อน ผมก็จะเห็นห้วย3แยก น้ำเหนือมาน้ำตะวันตกเฉียงใต้มาชนกันนี่หมุนตาไก่อยู่ตรงนี้แหละ
ที่นี่ติดเทศบาลตำบลกุดประทายอำเภอเดช
ครับเราจะดึงน้ำเข้ามาหาห้วยโพเราก็มาปักต่ออีกห้วยหนึ่งนี่ครับปักต่ออีกห้วยหนึ่งนี่แหละน้ำจากเหนือมาใต้เหนือมาใต้นี่วังน้ำตรงนี้นะเป็นคุ้งเลยใส่เลยครับ แล้วก็มาปักอีกตัวหนึ่งนี่ครับหักมุมหักมุมงอนี้ แล้วปัก3ตัว ชาร์จมาหาห้วยโพท้ายบ้านเฟสที่2เฟสที่3ตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนาโพครับบ้านโพครับ
บ้านซำวัวบ้านนาโพ
ครับตรงนี้ครับเพราะผมชาร์จทุกตัวความจริงอยากให้โดนวังน้ำเก่าแต่ผมก็กะเอาแหละครับมุมหักที่ไหนผมจัดที่นั่นชาร์จตัวที่1
ถ้าเป็นซำวัวนี่ก็จะเป็น
ประปาฟื้นเลยครับใช่
วังน้ำเดิมที่ชาวบ้านเขาใช้
ใช่ นั่นแหละผมถึง
ให้วัวควายกินเลยเรียกว่าบ้านซำวัว
ครับผมถึงอยากจะให้โดนวังน้ำเดิมเพราะมันลงทุนง่ายมันลงทุนต่ำมันโดนปิดตาน้ำด้วยการไถหน้าดินในการทำไร่ทำนามันโดนปิดตาน้ำด้วยการทำฝายเพราะฝายก็จะกั้นดินกั้นเลนเอาไว้ขยับมาจุดนี้ก็ได้สามแยกแต่ผมเอาไว้ตรงนี้แหละน้ำมารวมกันประมาณนี้แล้วชาร์จเข้ามาหาห้วยโพ2จุดครับอีกจุดหนึ่งครับนี่คือด้านตะวันตกจบแล้วทีนี้พอทำเสร็จปุ๊บนี่ห้วยโพนี่จะมีน้ำตลอดปีและเขียวมรกตครับเพราะชาร์จ 6-7 ตัวด้านตะวันตกน้ำยิงเข้าห้วยโพทีนี้ด้านตะวันออกห้วยโพนะครับเริ่มจากเหนือสุดครับพวกนี้จะเขียวเป็นมรกตเส้นขาวๆนี้ก็คือลำห้วยเส้นนี้ก็คือลำห้วยผมก็มาเอากลางห้วยโพอีกถ้าโดนวังน้ำเดิมจะดีแต่มันน่าจะเป็นวังน้ำอันนี้กะเอา
เพราะมันเป็นศูนย์รวมเลย
ใช่ครับมันเป็นสามแยกแล้วชาร์จจากห้วยโพปุ๊บจุดที่2ก็เติมอีกจุดที่3ก็เติมอีกสรุปว่าเครือข่ายตัวบนสีเหลืองนี่จะวิ่งมาหาสีฟ้าผ่านห้วยโพมาตะวันออกอีกผมเห็นลำห้วยที่ไหลทิ้งลงเขื่อนสิรินธร2ลำห้วยไหลทิ้งไปเฉยๆไหลไปอย่างหน้าตาเฉยผมรู้แล้วว่าห้วยโพมีน้ำเป็นมรกตแล้วผมก็จะมาชาร์จวังน้ำของห้วยโพชาร์จมาหาลำห้วยตัวนี้ลำห้วยตัวนี้ทั้งสองตัวนี้จะชาร์จมาหาอีกห้วยที่หนึ่งเป็นที่อยู่ด้านล่างสรุปว่านี่คือการวางเครือข่ายการออกแบบนะครับก็มีอยู่เท่านี้ด้านตะวันออกแต่ท้ายบ้านคันแมนเอิ้นว่าลูกลามุ่นขอนความจริงตรงนี้แห้งแล้งมากณวันนี้แห้งแล้งมาก
จุดนี้ โนนเขืองโนนเจริญครับ
ครับอยู่ท้ายบ้านครับ
ประปาผมจะหายแล้ววันนี้
ผมก็เอาข้างๆถนนนี่แหละครับข้างถนนเอ้าตรงนี้ไม่เป็นท่อก็เป็นบล็อก culvert ให้ยินกองอยู่นี่ผมข้ามถนนฝั่งด้านตะวันออกนะครับน่าจะเป็นวังน้ำเดิมอาจจะจุดนี้ก็ได้จุดนี้ก็ได้หรือจุดนี้ก็ได้ให้เลือกเอาเลยให้สร้างกลุ่มแบบนี้แล้วอีกห้วยหนึ่งจะไหลทิ้งก็เก็บเอาน้ำเข้าร่องเข้ารอยผ่านถนนจุดนี้ผ่านมานี้จัดเลยครับเลือกเอาเลยครับประมาณมุมนี้แหละครับน้ำมานี่เข้านี่ไปนี่นะครับขยับมานี้ก็ได้ขยับมานี้ก็ได้ไม่ผิดแล้วชาร์จมาหา ท้ายหมู่บ้านครับนี่ก็คือหมู่บ้านสุดท้ายคือบ้านอะไรครับบ้าน
โนนเขืองโนนเจริญแถวนี้ครับ
ครับโนนเขืองโนนเจริญณจุดนี้ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ประปามีปัญหาแล้วครับบ้านนี้
<laughs> อย่าคิดว่าอยู่ใกล้เขื่อนได้กินปลาแต่น้ำไม่มีนี่คือข้อเสียที่เราจะต้องช่วยเขื่อนที่ทำอย่างนี้นะท่านช่วยเขื่อนนะช่วยยังไงช่วยเก็บตะกอนดินไม่ให้ไปลงในเขื่อนดังนั้นเวลาผมคิด ระดับมหภาคในท้องถิ่นนี่ตำบลของท่านนี่ผมวงกลมเอาไว้นี่ไม่รู้ตำบลอะไรผมจะชาร์จลำโดมใหญ่ยิงเข้ามาหาตำบลนี้เลยผมคิดขนาดนั้นนะแล้วมาชาร์จอันนี้นาโพนี้ชาร์จมาหาห้วยโพนี่เวลาผมคิดอันนี้นะจะได้น้ำจากลำโดมใหญ่เลยชาร์จเข้ามาเหล่านี้พี่น้องชาวบุญทลิกจะต้องสร้างความเข้าใจในกระบวนการการสร้างเครือข่ายเพราะตรงนี้อยู่ด้านตะวันออก
นาโพนาเยีย
อ๋อนาโพนาเยียตรงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นมันใกล้ลำโดมชาร์จลำโดมเข้ามาหามาช่วยท่านเลยสิ่งเหล่านี้เราจะคุยกันในท้องถิ่นบอกว่าเจ้าเฮ็ดแน่มันจะได้สร้างเครือข่ายร่วมกันเพราะเราจะเอาลำโดมที่มันไหลทิ้งไหลขว้างเอาไปล้นที่สว่างวีระวงศ์นี่ให้มันได้ลงใต้ดินในหน้าฝนแล้วชาติมาหาเราในหน้าแล้งปลัดมีอะไรจะพูดไหมเชิญครับ
ก็ถือว่าวันนี้ได้รับความรู้เต็มๆนะครับผมเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ก็ทำแบบไม่กระจ่างยังติดปัญหาเรื่องข้อคิดข้ออะไรหลายอย่างรูปแบบความเป็นไปได้แต่ก็ได้ศึกษากับในไลน์ของท่านอาจารย์โกวิทตลอดติดตามข่าวสารตลอดนะครับในกลุ่มของธนาคารน้ำใต้ดินก็เห็นเดินทางไปทุกที่ก็ประสบผลสำเร็จทุกที่ผมมุมมองที่ผมมาอยู่ตรงนาโพนี่คิดว่านาโพมันใกล้น้ำมันน่าจะทำได้ง่ายกว่าพอมารู้วันนี้ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บครับยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะครับต้องได้อาศัยองค์ความรู้จากท่านอาจารย์เนี่ยไปแก้ปัญหาให้ผมถึงว่าบ้านผมอย่างโนนเขืองโนนเจริญเนี่ยมันก็ใกล้กับไอ้เขื่อนสิรินธรทำไมประปาหมู่บ้านผมเพิ่งเข้าเดือนกุมภามีปัญหาแล้วหลายๆจุดนะครับมีปัญหาแล้วมันมีระบบประปาพลังงานแสงอาทิตย์มาลงตรงนั้นก็งบประมาณหลายล้านของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีกรมชลประทานมาทำระบบสูบน้ำแบบท่อให้อีก2จุดผมยังมองว่ามันจะเป็นอนุสาวรีย์หรือเปล่าในวันข้างหน้าใช้งบประมาณไปหลายล้านนะครับแต่ดูทิศทางแล้วตอนนี้จุดที่เขาจะสูบน้ำจากเขื่อนน้ำมันลดลงเลยจุดที่เขาวางจุดที่จะสูบน้ำแล้วผมถึงว่าแล้วหน้าแล้งคุณจะไปสูบน้ำจากตรงไหนถ้าหน้าฝนนี่มันโอเคอยู่แล้วเพราะน้ำเขื่อนมันขึ้นนี่คือปัญหาก็เลยอยากจะทำระบบธนาคารน้ำใต้ดินไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่
รองรับกับระบบประปารองรับกับระบบโซลาร์เซลล์ที่เขาทำไว้มันใช้งบประมาณของประเทศมากถ้าเราสามารถที่จะสูบน้ำตรงนี้ไปทดแทนน้ำเขื่อนจะหวังจากเอาจากน้ำเขื่อนนี่ผมว่าประมาณ15 มีนานี่มันหายไปหมดแล้วไม่สามารถที่จะสูบได้ก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละจะแก้ปัญหาได้สมบูรณ์แบบให้กับนาโพเลยมาศึกษาเรียนรู้เพื่อเติมเต็มข้อมูลกับท่านอาจารย์ครับผม
ครับศาสตร์ธนาคารน้ำใต้ดินของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานสิริปัญโยคือหลักของวิทยาศาสตร์ซึ่งฝากพี่น้องด้านตะวันตกของเขื่อนสิรินธรในเขตอำเภอบุญทลิกนาจลวยน้ำยืนนาเยียเดชอุดมได้รับอานิสงส์จากลำโดมใหญ่จะต้องเก็บลำโดมใหญ่ลงใต้ดินชาร์จเข้าเขื่อนสิรินธรทางใต้ดินผมทำเส้นทางน้ำนี้มาไม่ต่ำกว่า7 ปีจึงมองและหลับตามองเห็นในระดับมหภาคมองเห็นการเคลื่อนที่ว่าน้ำลำโดมใหญ่เชื่อมกับลำโดมน้อยเชื่อมกับแม่น้ำมูลคือพื้นที่ท่านอยู่ด้านตะวันตกของเขื่อนสิรินธรนะครับธนาคารน้ำใต้ดินแก้ภัยแล้งทำปี 65 ปี 66 คอยติดตามไม่ช้าไม่นาน ปี 66 เห็นผลไม่ได้แก้ข้ามภพข้ามชาติถ้าเราสามารถเก็บน้ำฝนลงสู่ใต้ดินได้เราก็มีน้ำใต้ดินตอนนี้บ่อน้ำตื้นระดับ5 เมตรก็หมด20 เมตรก็หมดเจาะลงไป50 เมตรก็ไม่มีเจาะลงไป100 เมตรก็ไม่มียังจะดันเจาะทั่วหลังให้มันได้1,000 เมตรนี่ปวดหัวครับธนาคารน้ำใต้ดินฝนตกที่ไหนเก็บที่นั่นลำห้วยที่ผมว่ามาไม่ต่ำกว่า10 ลำห้วยทุกลำห้วยเก็บน้ำหมดขอให้ท่านปลัดอนิรุทธภาวนาท่านนายกนิคมพระเมเดทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินเทศบาลตำบลนาโพประสบความสำเร็จสวัสดีครับ